เออ เราเล่นตอนเด็กๆไง ปึ๊บ เอาเก็บมาด้วย เอาละ สะสมไม่ครบเจ็ดลูก โอ้ ไฟดับอีกแล้ว มันเอาคืนกูหรือเปล่าเนี่ย อย่าเอ้ย มึงนี่ปิดไฟบ่อยเว้ย ตั้งแต่ฉันเจอลูก แก้วในทางเดิน ฉันก็รู้สึกว่าเธอคอยจับจ้องฉัน อยู่ใกล้ๆตลอด ชิบหายแล้ว ว่าเป็นคนไปเอาลูกแก้วมาเองนี่ ว่าหยิบมาเลยนะตอนนั้นน่ะ กูตายแน่ๆนี่ <coughs> ฉันจะให้ลูกแก้วที่เธอต้องการ นั่นไง กูตายแน่ๆ กูไปเอามาน่ะ เรียบร้อยเลย ทีแน่ๆ อันนี้มัน ห้องอะไรวะ โอ้โห เกือบตาย เอามาแรงๆนะฮะ เอามา เอากูถึงตายดิเอามา โอ้โห ถ้านี่ตกทับกูตายนะเอามานี่